ใครมีเรื่องออกตามโทนได้เลย มันจะมีเรื่องของยาเสพติดตีรันฟันแทงนักเลงเกเรผู้มีอิทธิพลเราอยู่ในนั้นเลย ผมไม่ได้เรียนไม่มี connection แต่ผมเป็นคนทะเยอทะยานและหา connection และหาความรู้อยู่อย่างสม่ำเสมอ
ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่
ทั้งหมดนี้อันนี้เกินมั้งครับเพราะว่า
ร้อยได้ไหม เกินร้อยล้าน
<laughs> เรื่อง
ได้ไหมเช่าพระองค์แรกเก๊หรือปลอม
เช่าพระองค์แรกปลอม ผมขายพระแถมทองแล้วกันว่าง่ายๆอ่า
โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหม
ขาดทุนหรือกำไรครับเนี่ย
ขาดทุนหรือกำไรไม่สำคัญเท่าการแบ่งปันให้กับสมาชิก เอฟ ซี เรา
นี่
อ่า